วันนั้นที่ห้องสนุกเกอร์ทำไมถึงเล่นเป็นเพื่อนฉันล่ะ
ดีสวยมากเล่นได้ไม่เลวเลยเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ใครจะรู้ล่ะ
พูดความจริงมานะหลงรักฉันตั้งแต่แรกเจอใช่ไหม
จะเป็นไปได้ยังไง
วิธียิงของนายนี่ไม่แม่นเลยพอแล้วพอแล้วฟังฉันนะ
อย่าจะมาทางนี้อีก เอาอันนี้ให้ฉันสิ พี่ไฮตรงลุยเลยพี่ไฮตรง
อย่าสั่งสุ่มสี่สุ่มห้าสิ
ตามฉันมาตามฉันมา
ได้แล้ว
คอยฟังคำสั่งสิ
เฮ้ย ฟังฉันสิบอกให้ตามมาไง
คนที่รออยู่ทางฉัน
มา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 ขึ้นมาทางนี้
โอ้ยฟังฉันสิปะโถทางนี้
ไปกับฉัน
มาเลยมาเลยค่อยๆค่อยๆนายระวังด้วย
เอาบุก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  เข้าบีเลยเข้าบี
เอามาอีกรอบมามามา
ทางนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปเลยไปเลยไป
ไห่ตง
ทำไม
ช่วยฉันหาร้านอาหารแล้วจองที่ให้หน่อย
บอดี้บล็อกนี่
ทำไมล่ะ
ใกล้จะไปเรียนต่อแล้วจะเลี้ยงข้าวอำลาหน่อย
อ๋อ
มหาวิทยาลัยเศรษฐกิจจิงไข่จดหมายตอบรับปี 2009
ถ้านายสารภาพรักแต่แรกก็ดีสิ แบบนี้อย่างน้อยจะได้อยู่เมืองเดียวกัน
ฉันจะโทรหาเธอทุกวัน
ตกลงแล้วนะ
อืม
ลู่เฉินล่ะเลิกแล้วเหรอ
ไปอบรมแบบปิดแล้ว
เดิมทีก็เป็นรักระยะไกลวันหยุดก็ไม่ได้เจอ นี่พวกเธอกำลังคบกันในความคิดอยู่เหรอ รักแท้
ไปไกลๆเลยน่ารำคาญ ฉันกลัวว่าอยู่ๆวันหนึ่งเขาจะบอกฉันว่าไม่รู้สึกแล้วเลิกกันเถอะ
ไม่รู้สึกปลอดภัยเหรอ ลู่เฉินน่ะ ถ้าเป็นฉันก็รู้สึกไม่มั่นคงเขาหล่อเกินไปแล้ว มีผู้หญิงรุ่นเราตั้งหลายคนที่ชอบเขา ขอเพียงลู่เฉินพอใจก็ไม่มีใครปฏิเสธจะคบกับเขาหรอก
เธอเลิกพูดได้แล้ว เธอพูดอีกฉันยิ่งไม่มั่นใจแล้ว